พัฒนาโครงสร้างของชมรมให้เข้มแข็ง สนับสนุนการสร้างเสริมโอกาส และให้อาชีพกับคนพิการ พัฒนาศักยภาพในการทำงาน สร้างเจตนคติในแนวทางสร้างสรรค์ต่อสังคม มีความสุขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่างเป็นสุข เป้าหมายของพวกเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสริยาเตมีผล ตำแหน่งนจพ.ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดพังงาค่ะ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดพังงา จัดตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2555 ถึงปัจจุบัน ตั้งอยู่ที่ 199/2 หมู่ 6 ตำบลเหล อำเภอกะปง จังหวัดพังงาค่ะ มีศูนย์บริการคนพิการบุคคลออทิสติกพังงา จัดตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นชมรมขนาดเล็ก มีบุคลากร เจ้าหน้าที่ผู้พิการจำนวน 10 คนค่ะ คนพิการในหน่วยบริการที่ได้รับการจ้างงานจากบริษัท SPVI จำกัดมหาชน จำนวน 4 คนค่ะ จะมีใครกันบ้าง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับสวั
สวัสดีค่ะ
สดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายมนต์คำคงนาคครับ อายุ35 ปีครับ ความพิการทางสติปัญญาครับ ตำแหน่งงานที่ได้รับก็คือปรับภูมิทัศน์ภายในและภายนอกครับทำงานมา 4 ปีครับ 4 ปีกว่าครับ งานที่ได้รับผิดชอบคือตัดหญ้าตัดแต่งต้นไม้ปรับปรุงทางเดินจุดที่มีน้ำขัง สร้างอาคารซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ให้อาหารไก่ให้วิตามินไก่ ได้รับจากการทำงานมีความภาคภูมิใจที่มีงานทำมีเพื่อนร่วมงานที่ดี สังคมที่ดีมีเงินเก็บไม่เป็นภาระของครอบครัวได้มีความเรียนรู้ ด้านพัฒนาตนเองครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการทำงานคือการ กวนปูนเป็นสร้างทางเดินต่อเติมอาคาร สิ่งที่ผมอยากพัฒนา คือการใช้อุปกรณ์ช่างเป็นแบบครบวงจรครับด้านสุขภาพเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉันครับทำงานแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยและลดน้ำหนักได้มีสุขภาพดีครับ ดื่มน้ำวันละ2 ลิตรงดของหวานและของเค็ม ทำให้ผมมีวินัยในตนเองและได้รับความรู้สึกที่ดี อีกมากมายครับ การออมเงินทั้งหมด 4 ปีเป็นเงินเก็บของธนาคารมีรถมีทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าของตนเองในเรื่องของรายได้ นอกจากนี้จะทำให้ ทำอาชีพอยู่ เสริมการแข่งขนมหวานครับ การช่วยเหลือสังคมคือการเข้าร่วม โมเดล อาชีพของคนพิการไทยโมเดล 10 บาท และเข้าทำบุญในหมู่บ้านครับ อาสาสมัครเป็นการขยับของทุกอาทิตย์ครับรพสตใส่ผนังครับ
พี่จอมทำงานมา4 ปีกว่าแล้วโอ้โห
ครับผม ครับ
ที่พี่จอมผ่อนครั้งแรกอะค่ะ ผ่อนอะไรคะพี่จอม
ผลครั้งแรกก็คือเครื่องซักผ้าครับ
แล้วอนาคต
ความเป้าหมายของผมก็คืออยากจะต่อเติมบ้านครับติดฝ้าติดเพดานครับ
เก่งมากเลยอ่ะพี่จอม นี่มีเงินเหลือเก็บเยอะเลยอะสิ
ก็มีอยู่รับ20,000กว่าครับ
โอเคค่ะ นี่พี่จอมนี่ก็คือแก่สุดเลยใช่ไหมคะอายุงานเนี่ย แก่เลย
ครับผม
อยู่กันตั้งแต่ ตรงพื้นที่ชมรมไม่มีอะไรจนมาต่อเติมสร้าง
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเจียเชโบนะครับ ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ชมรมออทิสติกบางนะครับ และผมได้ รับผิดชอบในเกี่ยวกับไก่เป็นหลักครับ เก็บไข่แล้วก็ ให้อาหารไก่ ให้น้ำไก่ แล้วก็ตัดหญ้าบริเวณรอบคอก จะมีน้องจอมช่วยด้วย แล้วก็ มีความภาคภูมิใจในการทำงานในสังคม ได้ไม่เป็นภาระของครอบครัวครับ ได้จุนเจือเงินที่มาได้ ให้กับครอบครัวครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ได้ความรู้ในการพัฒนาตัวเองด้วยครับ สิ่งที่ผมภูมิใจก็คือการปลูก พริก จัดสวนดอกไม้นะครับ แล้วก็ ด้านสุขภาพผมก็กินยาทางจิตเวชอยู่ครับ แล้วก็นอนหลับดีครับ แล้วก็ได้ดื่มน้ำวันละ2 ลิตร แล้วก็ได้มีวินัยตัวเองในการความรู้ที่ดีที่มากมาย แล้วก็ได้ออมเงินมา1 ปี 7 เดือนแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังรับผิดชอบในการ ผ่อนค่าเตียงอยู่ครับ ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ แล้วก็เราก็ได้ช่วย ในโมเดลวันละ10 บาท แล้วก็ได้ร่วมทำบุญในหมู่บ้านช่วยเก็บขยะ ที่ในหมู่บ้านหน้าศาลาปากแห่ที่หมู่บ้านที่ผมอยู่นะครับ ครับ
ค่ะพี่เจนี่เดี๋ยวชื่อจริงอะไรนะคะพี่เจ
เจียเชบอนะครับ
แล้วก็ความพิการทางด้าน
จิตเวชนะครับจิตใจและพฤติกรรมครับ
จิตใจและพฤติกรรม โอเคค่ะพี่เจก็ทำงานมาได้ปีหนึ่งกว่านะคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะความมีความสุขไหมพี่เจอยู่ที่น
มีความสุขดีครับ
ี่
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูพี่ๆคนอื่นกันต่อนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายอุทัยดำเป็นอายุ41ปีความพิการทางเคลื่อนไหวตำแหน่งงาน เจ้าหน้าที่บริหารดูแลความสะอาด และจัดเตรียมอาคารสถานที่อายุงาน10 เดือนครับ งานที่รับผิดชอบดูแลความสะอาดอาคารกวาดขยะ บริเวณจุดที่เข้าทำงาน หน้าผลิตสกินแคร์ หน้าชมรมห้องครัวเช็ดทำความสะอาด ถ้วยจานช้อน ตัดกระดาษรองไข่ และซ่อมแซมต่อเติมอาคาร ของชมรม สิ่งที่ได้ รับจากการทำงาน มีความภาคภูมิใจที่มีงานทำมีเพื่อนร่วมงานที่ดีสังคมที่ดี มีเงินเก็บ ไม่เป็นภาระ ครอบครัว ได้ความรู้ได้พัฒนาตนเองครับ สิ่งที่ผมภาคภูมิใจ ในการทำงานคือเชื่อมเหล็กก่อเติมอาคาร สิ่งที่ผม อยากพัฒนาคือ การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ช่างเป็นแบบครบวงจร ด้านสุขภาพเข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ขาที่อ่อนแรงและล้มไห้ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับมีสุขภาพที่ดี กินผักปลาดื่มน้ำ2 ลิตรต่อวัน ทำให้ผมมีวินัย ในตนเองและได้รับความรู้ดีๆอีกมากมายครับ ออมเงิน ทำงานมา10 เดือน แบ่งเงินเก็บเข้าธนาคารและตอนนี้กำลัง ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นของขวัญ ให้ตนเองครับในเรื่องของรายได้ นอกจากงานที่ทำ อยู่ มีอาชีพเสริมขายไข่ รับไข่จากชมรมมาขายในหมู่บ้าน ทำให้ มีกำไร10 บาทต่อแผงการเข้าสังคม เข้าร่วมสมาคมสร้างเสริมโอกาสอาชีพคนพิการไทยโมเดล10 บาทและเข้าร่วม ทำบุญในหมู่บ้าน อาสาสมัครเก็บขยะแยกขยะทุกวันอาทิตย์รพสต.สายปีนังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายกำนาจมหันต์นะครับผมเป็นผู้ปกครองของนายมิ่งกมลมหันต์นะครับหรือว่าน้องพึกนะครับผม นะครับน้องพึกปัจจุบันนี้อายุ 22 ปีนะครับแล้วก็ตำแหน่งงานที่ทำเนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลความสะอาดและก็จัดเตรียมอาคารนะครับปัจจุบันนี้ ได้ทำงานต่อเนื่องมาเป็นเวลา 4 ปีครับผมหน้าที่รับผิดชอบก็ตามฟังก์ชันนะครับก็คือทำความสะอาดและก็ดูแลสถานที่นะครับที่ว่าได้จากการทำงานนะครับน้องพึกเนี่ย จากก่อนหน้านั้นนะครับเรา ถ้าไปดูในอดีตนะครับเราไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถมาถึงได้ณจุดนี้นะครับณตอนนั้นนะครับเขาวิ่งไม่สบตาไม่พาทีไม่ชี้นิ้ววิ่งดังลูกข่างเลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้สามารถที่จะทำงานได้แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่านะ ทำงานในฟังก์ชันหรือว่า เนื้องานที่เรามอบหมายได้เนี่ยสามารถทำได้จนสำเร็จตามคำสั่งในเนื้องานที่สามารถที่จะทำได้นะครับผม ความที่ภาคภูมิใจนะครับ เหลือเชื่อนะครับว่าจากเด็กคนหนึ่งที่ตาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับสังคมเหม่อลอยวิ่งไม่มีทิศทางนะครับ ต่อมาเนี่ยได้พัฒนามาจนสามารถที่จะทำงานได้นะครับ แต่พอถึงจุดที่มันทำงานได้เนี่ยก็แรกๆนะครับก็ยังต้องจ้ำจี้จ้ำไชนะครับ ต้องพยายาม เหมือนกับว่าติดตามงานโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ในฟังก์ชันงานที่ทำเนี่ยมอบหมายไปก็สามารถที่จะทำได้นะครับผม สิ่งที่อยากพัฒนานะครับก็คือ พัฒนาเกี่ยวกับหนึ่งก็คือ สามารถที่จะให้เขา อยู่ร่วมในสังคมได้บ้างนะครับผมนอกจากในพื้นที่ที่ปลอดภัยหรือ safe zone นะครับอย่างเช่นว่าออกไปซื้อของได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ยังทำไม่ได้เนาะ นะครับผม สุขภาพนะครับณตอนนี้ที่เขาได้ร่วมนะครับในกิจกรรม 90 วันนะครับผมก็ตั้งเป้าหมายไว้นะครับผมจะให้ลดน้ำหนักนะครับ จาก 62 นะครับผมให้เหลือสัก 58 ครับผมก็จะได้เขาเรียกนะ firm กว่านี้นะครับผมแล้วก็เน้นให้ออกกำลังกายมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการเงินการออมนะครับการเงินการออมเนี่ยน้องพึกเนี่ยก็ ทุกวันนี้ก็ใช้วิธีหยอดกระปุกนะครับหยอดกระปุกแล้วก็ประมาณเดือน2เดือนเนี่ยก็จะมีการแค่กระปุกเนี่ยเพื่อที่จะไปฝากธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ด้านการช่วยเหลือสังคมนะครับน้องพึกเองเนี่ยก็ได้ร่วมกับสมาคมสร้างเสริมโอกาสอาชีพคนพิการไทยในโมเดลละ10 บาทนะครับผมเพื่อที่จะ สร้างความยั่งยืนให้กับเพื่อนๆนะครับที่ ได้รับการจ้างงานแล้วก็สำหรับคนที่จะรับการจ้างงานในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะมีทรัพยากรในการที่จะไปช่วยให้เพื่อนๆนะครับผมผู้พิการเนี่ยจะได้มีงานทำไปด้วยกันนะครับผม นอกจากนั้นนะครับผมก็จะกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่น วันสำคัญทางศาสนาอย่างเงี้ยครับผมก็เข้าวัดนะครับหรือไปร่วม ในชุมชนนะครับก็จะมีงานบวชงานศพงานแต่งนะครับผมก็งานกุศลต่างๆนี้ก็ไปร่วม จน อีกอันหนึ่งก็คือช่วยร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับของ น้องพึกนะครับผมครับผมก็ขออนุญาตจบเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณโจคะเดี๋ยวขอสอบถามพี่ๆแต่ละคนนะคะที่ได้มาทำงานกับชมรมนะคะ
ครับ
อยากทราบว่าก่อนและหลังที่พี่เขาได้ทำงานนะคะ เป็นยังไงบ้างให้คุณโจช่วยเล่ารายละเอียดคร่าวๆของพี่แต่ละคนนะคะ เดี๋ยวพี่คนแรกที่อายุงานนานสุดนะคะ คือพี่จอม พี่มโนธรรมคงนาคค่ะ
จากน้องจอมนะครับผมก็คือว่าน้องจอมเนี่ย เขาเป็นพิการทางด้านสติปัญญานะครับผมซึ่ง ก็เขาเรียกนะ เขาก็ มีความสามารถเก่งในระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับผมทีเนี้ย แต่ว่าตอนที่ทำงานใหม่ๆเนี่ยนะครับก็ยังขาดความรับผิดชอบอยู่นะครับผมแต่ทีเนี้ยพอหลังจากที่ได้ทำงานมาเป็นเวลาที่ถึงปัจจุบันเนี่ยก็ความรับผิดชอบก็มีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการขัดเกลานิสัยโน่นนี่นั่นนะครับผมเพื่อที่จะว่าให้เขาได้รู้กติกามารยาทของในสังคมด้วยครับผมใช่วันนี้เขาสามารถที่จะทำงานที่เรามอบหมายให้เนี่ยก็ได้อย่างดีนะครับผมมีความครบถ้วนนะครับ เปรียบเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเยอะครับใช่
อืมแล้วเด่นๆของพี่จอมนี้เป็นอะไรคะ
ก็เขามีความสามารถในการเรียนรู้นะครับผมอย่างทุกวันนี้สามารถที่จะสมมุติว่าไฟดับมีเบรกเกอร์ดับตรงไหนหรือว่ามีสายไฟขาดอะไรเงี้ยครับผมเขาก็สามารถที่จะ ซ่อมได้นะครับแล้วก็
โอ้
สามารถที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ที่เกี่ยวกับงานช่างก็ได้ด้วยครับผมทุกวันนี้ก็ถือว่าเก่งครับ
อืม ค่ะเดี๋ยวคนต่อไปนะคะคนต่อไปคือเป็นพี่จิรเชษฐ์บัวอ่อนพี่เจนะคะอายุงาน1 ปีเดี๋ยวเล่าตอนมาครั้งแรกแล้วก็ตอนพัฒนาขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม พี่เจนะครับตอนที่มาใหม่ๆเนี่ยเขาก็ คือด้วยว่าเขาพิการทางจิตเวชนะครับผมเขาก็จะมีความซึมมีความซึมเศร้าบ้างโน่นนี่นั่นนะครับแต่ทีเนี้ยพอได้มาทำงานที่ศูนย์บริการบุคคลออทิสติกเราอะนะครับก็ปรากฏว่า เขาสดชื่นขึ้นนะครับสดชื่นขึ้นแล้วก็
อืมสดชื่นขึ้น
มีความกระตือรือร้นในการทำงานนะครับผมแล้วก็ดูก็ดูออกนะครับว่าเขามีความสุขในการทำงาน เหมือนกับว่าเขา มีคุณค่ามากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีงานทำก็ทำให้เครียดน้อยลงทีนี้สภาพทางจิตใจของเขาก็ดีขึ้นครับ
แล้วจุดเด่นในเรื่องงานของเขาอะคะ
น้องเจเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยนะครับผมแล้วก็เน้นที่จะทำ นะครับผมแล้วก็
อืม
มอบหมายงานอะไรไปเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ดีแล้วก็ มีการนำเสนอความคิดใหม่ๆนะครับผมเพื่อที่จะให้มีการปรับปรุงอยู่เสมอครับนั่นจุดเด่นของน้องเจครับ
ค่ะแล้วต่อไปนะคะเป็นพี่ที่เพิ่งมาได้10 เดือนนะคะคือพี่อุทัยดำแป้นค่ะ
น้องอุทัยดำแป้นเนี่ยนะครับเขาเนี่ยพิการทางการเคลื่อนไหวนะครับผมซึ่งแขนข้างหนึ่งกับขาอีกข้างหนึ่งของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับผมแต่ว่า
อืม
ในส่วนสมองของเขาเนี่ยดีนะครับผมแต่ทีนี้ ด้วยว่าเขามีความพิการแล้วก็เขาก็ไม่ได้ใช้ เหมือนกับว่า ตลอดชีวิตมาก็ไม่เคยได้ทำงานไม่เคยได้มีเงินเดือนนะครับผมเป็นครั้งแรกที่เขาได้มีโอกาสทำงานและก็มีเงินเดือน
อืม
มันก็เลยทำให้เขาช่วงแรกๆเนี่ยก็ยังสับสนอยู่นะครับผมว่าทำงานแบบไหนที่มันจะพอดีเพราะบางทีเขาเองก็
ศักยภาพร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ศักยภาพร่างกายทั้งแขนทั้งขาเขาเนี่ยก็ยัง เหมือนกับว่า ทำงานได้เฉพาะอย่างนะครับผมแต่จุดเด่นของเขาก็คือเขาก็มีทักษะนะครับอย่างเช่นว่าเขา สามารถที่จะเชื่อมได้นะครับผมก็คือเชื่อมงานเหล็กนะครับเขาสามารถที่จะเชื่อมได้แล้วก็
อืม อืม
มีทักษะหลายๆอย่างที่ว่าเขาได้เรียนมาแต่ว่าคำว่าเรียนมาแต่ว่ากับการใช้งานจริงนั้น ยังไม่เคยได้ใช้งานจริงนะครับผมก็ได้มาใช้งานจริงที่นี่แหละก็ต้องค่อยๆปรับนะครับค่อยๆปรับแล้วก็ ค่อยๆพัฒนาศักยภาพในการทำงานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ ตอนนี้ก็ถือว่าทำงานเก่งขึ้นนะ ทำงานเก่งขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบดีทีเดียวครับผม
ใช่ค่ะก็ได้เห็นความพัฒนาของพี่ๆตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันนี้นะคะว่าพี่ๆเรามีความพัฒนามากขึ้นแค่ไหนวันนี้นะคะจะไม่รบกวนคุณพ่อโจนะคะเดี๋ยวต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
หลังจากที่เรานะคะได้พูดคุยกับพี่ๆน้องๆของคนพิการทั้ง4ท่านแล้วนะคะการมีคนพิการนะคะช่วยเพิ่มศักยภาพอย่างไรให้กับองค์กรนะคะทำให้องค์กรนะคะมีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นมีการจัดสรรและการจัดส่วนอย่างเป็นชัดเจนทำให้เวลาผู้ที่เข้ามาเยี่ยมนะคะหรือผู้ที่เข้ามารับบริการมีความสะดวกสบายค่ะทำให้พื้นที่เวลาทำงานนะคะเช่นเวลาฝนตกและมีน้ำท่วมขังจะมีพี่ๆนะคะคอยจัดการหรือมีกรณีที่ ต้นไม้ล้มหรือมีเศษกิ่งไม้ใบไม้พี่ๆเขาก็จะคอยช่วยเหลือดูแลนะคะตรงนี้เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะแนวทางการพัฒนาศักยภาพคนพิการในอนาคตนะคะ สร้างสรรค์การทำงานรูปแบบใหม่โดยนำเทคโนโลยีมาปรับประยุกต์ พัฒนาการตกแต่งภูมิทัศน์อาคารสถานที่ทำงาน สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ ต่อยอดให้เป็นอาชีพเสริมของผู้พิการได้ค่ะทันต่อยุคต่อสมัยอยู่เสมอค่ะ
ครับผม ศูนย์บริการคนพิการบุตรคนออทิสติกจังหวัดพังงานะครับผมขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมสังคมนะครับ และบริษัท SPVI จำกัดมหาชน ที่เปิดโอกาสนะครับผมให้คนพิการเนี่ยได้มีงานทำให้คนพิการเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะพัฒนาศักยภาพ นะครับแล้วก็ได้เปิดโอกาสให้คนพิการเนี่ยมีรายได้นะครับ ซึ่งใช้ในการที่จะดูแลครอบครัวและก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเองและครอบครัว นะครับ ทางในฐานะนจพ.นะครับศูนย์บริการคนพิการบุคคลออทิสติกขอขอบคุณท่านมากขอให้ ท่านและองค์กรของท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง และให้การค้าขายของบริษัท SPVI จำกัดมหาชน ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมในฐานะท่านที่ได้ช่วยคนพิการนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ